นี่คือนายก นายขอ นายคอ นายกกินข้าวกับปลาทู นายขอกินข้าวกับน้ำพริก นายคอกินแกงส้ม วันหนึ่ง นายกชวนนายขอและนายคอกินข้าว เกิดอะไรขึ้น ทั้งสามคนได้กินกับข้าวสามอย่าง นายกอยากซ่อมบ้าน นายขอและนายคอมาช่วย บ้านซ่อมเสร็จเร็ว นายคอไม่อยู่บ้าน นายกและนายขอช่วยกันดูแลบ้านให้นายคอ ไม่ต้องมียาม นายกมีกล้วย นายขอเก่งขนม นายคอเก่งศิลปะ ปรึกษากัน เกิดเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบสามัคคีในถุงที่สวยงาม นางจอมีสวนปาล์ม นายงอรู้เรื่องน้ำมัน คุยกัน
ทำอะไรล่ะ
เกิดการผลิตน้ำมันไบโอดีเซล ให้กลุ่มของนายทอ ถอ ทอ เอาไปปั่นกระแสไฟฟ้า ให้กลุ่มนายนอ บอ ปอ ใช้ในการสีข้าว เหลือแกลบกลับไปให้นายกอ ขอ คอ ทำเป็นปุ๋ย เพาะพันไม้ แบ่ง แจกจ่าย ช่วยกันปลูกเป็นป่าชุมชน สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จะเป็นไปได้ อยู่ที่ทุกคนในชุมชน